สวัสดีค่ะ โยคะง่ายๆนะคะ กับครูโบค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะ เป็นท่าที่ไม่ได้ยากมาก และทุกคนก็สามารถฝึกได้ค่ะ ตามครูโบไปนะคะ เรายืนค่ะ อยู่ด้านบนของเสื่อนะ กดฝ่าเท้าทั้งสองข้างให้มั่นคงเลยค่ะ พยายามไม่แอ่นหลังล่างนะคะ เวลาที่เรายืนตรงเนาะ เก็บก้นกบนิดนึงค่ะ ม้วนกลับมานะ เก็บกลับมาค่ะ อึ๊บ โอเค มือทั้งสองข้างเท้าสะเอว หมุนไหล่อกเปิดไหล่เปิดค่ะ ไปพร้อมกันนะคะ วาดแขนสองข้างยืดขึ้นหน้าไปหูค่ะ สูดลมหายใจเข้า พอลมหายใจออก ค่อยๆหย่อนเข่า ดึงสะโพกไปด้านหลังช้าๆ เราใช้แรงที่ต้นขาเป็นหลักนะคะ น้ำหนักจะได้ไม่ไปลงที่ข้อเข่าและข้อเท้า พับลำตัวลงมาวางฝ่ามือลงช้าๆ ถอยเท้าขวาด้านหลัง อืบ ยืด เปิดส้นเท้าขวา วางฝ่ามือซ้ายแตะที่หน้าขา และยกลำตัวขึ้นช้าๆ มือทั้งสองข้างเท้าสะเอวค่ะ เราจะจัดปรับสะโพกนะคะ เข่าซ้ายตั้งฉากค่ะ น้ำหนักไม่ลงหัวเข่า ดังนั้นใช้กล้ามเนื้อต้นขาเป็นหลัก หมุนคว่ำหน้าขาขวา พยายามดันน้ำหนักไปที่ฝ่าเท้าขวา เพื่อที่จะยืดขาขวาให้ตึงนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อขาเราไม่แข็งแรงแล้วมันเมื่อย หย่อนเข่าขวาได้เล็กน้อยนะคะ กระตุกขาตึงเลย ยืด balance ตัวดิ้งแล้วเราวาดแขนสองข้างค่ะ ยกยืดขึ้นหน้าไปหู สูดลมหายใจเข้าค่ะ ผ่อนคลายช่วงคอบ่าไหล่ หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก และหายใจออกยาวช้าๆ เราโล้ลำตัวค่ะ พุ่งไปด้านหน้า อกท้องทำมุมต้นขา ในขณะที่เราโล้ลำตัวพุ่งไปด้านหน้านะคะ ออกแรงถีบเท้าด้วย ดันน้ำหนักไปที่ฝ่าเท้าเหมือนเดิมค่ะ balance ตัวให้นิ่งๆ โดยการใช้นะคะ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาของเราค่ะ พับลำตัววางฝ่ามือลงมา เตะเท้าซ้ายด้านหลังเลยค่ะ เข้าสู่ท่า Three Leg Dog ยืด ออกแรงกดฝ่าเท้าขวานะ ส่งเท้าซ้ายขึ้นไปด้านบนค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องสูงมากนะ ปรับสะโพกให้มันคว่ำ หน้าขาหัวเข่าปลายนิ้วเท้าชี้ลงพื้น แค่นี้เราก็จะได้ยืดกล้ามเนื้อขาแล้วนะคะ เราสไลด์ลำตัวมาด้านหน้า งอเข่าแล้ว twist ค่ะ ดึงเข่าซ้ายแตะที่ศอกขวา แตะไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะ ให้อยู่ตรงนี้แค่เราได้ใช้แกนกลางลำตัวนะ เตะขาซ้ายยกยืดกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่าลืมปรับสะโพก เราจะทำซ้ำสามครั้งนะ ครูนับหนึ่ง งอเข่าสไลด์ลำตัว twist ค่ะ แตะศอกขวา กลับไปด้านหลังช้าๆ ยืดขึ้น ครูนับสอง ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง งอเข่า สไลด์ค่ะ บิดแล้วแตะ กลับไปด้านหลังค่ะ ยืดเหยียดขา ครูนับสาม วางเท้ากลับลงมาช้าๆ ออกแรงกดน้ำหนักไปที่ฝ่าเท้า สูดลมหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ขย่งยืดเปิดส้นเท้า งอเข่าชิดอกค่ะ ดึงสะโพกไปด้านหลัง ตามองตรงด้านหน้า ค่อยๆก้าวขวา ก้าวซ้าย เดินขึ้นมาช้าๆค่ะ เอื้อมมือแตะไปที่ข้อเท้าหรือหน้าแข้ง ยืดอกเชยคาง พับลำตัวลงค่ะ หายใจออก ค่อยๆโน้มนะ ยืดขาและหลังค่ะ ตามองตรงด้านหน้า ย่นเข่าและดึงสะโพกไปด้านหลังช้าๆ แขนสองข้างหน้าไปหูค่ะ เข้าสู่ท่าเก้าอี้ ม้วนก้นกบเก็บหลังล่างผ่อนคลายคอบ่าไหล่ อย่าลืมนะคะ ต้องออกแรงกดฝ่าเท้าให้แน่นๆนะ พับลำตัวกลับลงมาวางฝ่ามือของเราลง รอบนี้เราถอยซ้ายค่ะ ไปด้านหลังให้ไกล เปิดฝ่าเท้าซ้ายเลยค่ะ ยืด มือขวาวางแตะที่หน้าขาขวา ดันพยุงลำตัวลุกขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ มือทั้งสองข้างเท้าสะเอวปรับนะคะ alignment ของเราปรับท่าทางก่อน ต้นขาขวาตั้งฉาก ดันน้ำหนักไปที่ฝ่าเท้าซ้าย ถ้าเมื่อยให้หย่อนเข่าซ้ายได้ ไหล่ยืดกลับขึ้นมา balance ตัวนิ่งแล้ว แขนสองข้างหน้าไปหูค่ะ สูดลมหายใจเข้าหายใจออกยาว โล้ลำตัวพุ่งมาด้านหน้านะคะ ค่อยๆยืด ดีค่ะ ท้องแขนหน้าไปหูไว้นะคะ อยู่ในระนาบเดียวกัน balance ตัวให้นิ่งๆ สูดลมหายใจเข้าและออกสบายๆ วางฝ่ามือกลับลงมาช้าๆ และถอยเท้าขวาไปด้านหลังเป็น three leg dog ยืดค่ะ ออกแรงกดน้ำหนักไปที่ฝ่าเท้าซ้าย หมุนคว่ำสะโพกขวาหน้าขาหัวเข่า และปลายนิ้วเท้าชี้ลงพื้น หายใจออกค่ะ งอเข่าแล้ว twist ลำตัว ดึงเข่าขวาแตะศอกซ้าย ไม่ต้องแตะถึงก็ได้นะคะ เราอยู่ตรงนี้แค่ให้เราค่ะ กดฝ่ามือแล้วยืดแขนให้ตึง ได้ใช้แกนกลางลำตัวนะคะ เตะเท้าค่ะ ทางด้านขวายกยืดขึ้น ครูนับหนึ่ง เราจะทำซ้ำสามครั้งนะ งอเข่าสไลด์ลำตัวค่ะ บิดลำตัวแตะศอกซ้ายเตะเข่ายกยืดกลับขึ้นไปเหมือนเดิม ครูนับสอง รอบสุดท้าย งอเข่าแล้ว twist บิดแกนกลางลำตัวค่ะ แตะศอกซ้ายใช้แกนกลาง แล้วเตะเท้ายืดกลับไปด้านหลังค่ะ ครูนับสาม เก่งมาก ระวางฝ่าเท้ากลับลงมาค่ะ วางคู่กันเลย เขม่าหน้าท้องและยืดค่ะ ม้วนก้นกบเก็บหลังล่าง สูดลมหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว ขย่งยืดเปิดส้นเท้า งอเข่าชิดอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ออกแรง active ที่แกนกลางลำตัว สูดลมหายใจเข้าให้ลึก และหายใจออกยาวช้าๆ ตามองระหว่างฝ่ามือค่ะ เดินเท้าก้าวขึ้นมาช้าๆ วางเท้าลง มือแตะไปที่ข้อเท้า ยืดอกเชยคาง พับลำตัวลงมาค่ะ หายใจออก สะโพกของเรานะคะ พยายามยืดชี้ขึ้นด้านบนนะ ไม่เอ็นไปด้านหลังค่ะ กดฝ่าเท้าแล้วโน้มลงมา สูดลมหายใจเข้าลึก หายใจออกยาวช้าๆ เชยข้าง ย่อนเข่าดึงสะโพกด้านหลังกลับเข้าสู่ท่าเก้าอี้ แขนสองข้างหน้าไปหูค่ะ ม้วนก้นกบเก็บหลังล่างนะคะ กระตุกขาตึง ประนมมือของเราไว้ตรงกลางระหว่างอก หายใจออก ลดแขนลงมาฝ่ามือทั้งสองข้างเท้าสะเอว ขยับขาขึ้นลง โอเค เซตของวันนี้นะคะ มีแค่ สาม ท่าเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำนะคะ พร้อมกันค่ะ เป็น หนึ่ง ซีรีส์นะคะวันรอบแรกนะ ครูโบทำแล้วก็อธิบายละเอียด รอบที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำนะคะ ให้เป็นซีรีส์ flow ต่อเนื่องนะ พร้อมนะ กดฝ่าเท้าให้แน่นค่ะ จำให้ได้นะคะ กดฝ่าเท้าหมุนไหล่อกเปิดไหล่เปิด วาดแขนสองข้างยืดขึ้นหน้าไปหูค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกหย่อนเข่าดึงสะโพกไปด้านหลัง รอบแรกครูโบใส่รายละเอียดให้แล้วนะ รอบสองเราค่อยๆ flow ไปเลย พับลำตัวค่ะ วางฝ่ามือลงมา ถอยเท้าขวาด้านหลังเปิดส้นเท้าขวา มือซ้ายวางแตะที่หน้าขาซ้ายดันประคองลำตัวลุกขึ้นมาเลยค่ะ แขนสองข้างหน้าไปหู สเต็ปเมื่อสักครู่นี้ถ้าใครแข็งแรงดีเรายกลำตัวขึ้นมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องวางฝ่ามือ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกค่ะ ไปต่อท่าที่สองของเราก็คือโล้ลำตัวค่ะ พุ่งไปด้านหน้า อกท้องทำมุมแนบต้นอ่ะ อกท้องทำมุมกับต้นขานะ ไม่วางแนบลงไปนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว พอลมหายใจออกวางฝ่ามือลงมาค่ะ ท่าที่สามของเราในวันนี้ก็คือไปที่ Three Leg Dog ค่ะ ส่งเท้าซ้ายยืดขึ้นไปด้านบน กดฝ่าเท้าขวา หมุนและคว่ำสะโพก หายใจออกงอเข่าสไลด์ลำตัวและ twist นะ บิดแกนกลาง เตะขายกยืดขึ้น นับหนึ่งเราทำสามครั้งนะคะ งอเข่าแล้ว twist แตะศอกขวา เตะขายกยืดกลับขึ้นไปครูนับสองรอบสุดท้าย งอเข่าแล้ว twist แตะศอกขวา เหยียดขากลับขึ้นไปด้านบนครูนับสามวางเท้ากลับลงมาช้าๆยืดเป็น downward dog เขย่งยืดเปิดส้นเท้า งอเข่าชิดอกดึงสะโพกไปด้านหลัง ตามองตรงไปด้านหน้า เดินเท้าก้าวขึ้นมาช้าๆ มือแตะข้อเท้าหรือหน้าแข้ง พับลำตัวลงหายใจออกค่ะ ยืด เชยข้าง ตามองตรง ย่อนเข่าดึงสะโพกด้านหลัง แขนสองข้างหน้าไปหูเป็นเก้าอี้ กระตุกขาตึงประนมมือของเราไว้ตรงกลางระหว่างอก หายใจออก ทำซ้ำรอบนี้เปลี่ยนเป็นด้านซ้าย ไปพร้อมกันหายใจเข้าลึกวาดแขนขึ้น พอลมหายใจออกหย่อนเข่าดึงสะโพกไปด้านหลัง วางฝ่ามือลงมาค่ะ กดฝ่ามือรอบนี้เราถอยซ้าย เปิดส้นเท้าซ้าย ดันน้ำหนักไปที่ฝ่าเท้าซ้าย ใครแข็งแรงดียกลำตัวขึ้นได้เลย ไม่ไหวมือขวาวางแตะที่หน้าขาประคองลำตัวลุกขึ้นมา แขนสองข้างหน้าไปหูค่ะ ช้าๆ ท่าที่หนึ่ง ดันน้ำหนักไปที่ฝ่าเท้า พร้อมแล้วไปต่อโล้ลำตัวพุ่งไปด้านหน้า อกท้องทำมุมต้นขา หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวไปต่อท่าที่สามค่ะ วางฝ่ามือกดลง ถอยขวาค่ะ โดอะไปที่ three leg dog นะ ยืดหมุนและคว่ำสะโพกลงค่ะ หายใจเข้า หายใจออกยาว งอเข่าสไลด์ลำตัวค่ะ twist แตะศอกซ้าย กลับไปด้านหลังช้าๆ ครูนับหนึ่ง เราทำสามครั้งนะคะ งอเข่าสไลด์ลำตัว twist แตะศอกซ้าย เตะขายกยืดกลับขึ้นไปครูนับสอง งอเข่าแล้ว twist แตะศอกซ้าย กลับไปด้านหลังช้าๆค่ะ ยืดครูนับสามวางฝ่าเท้าของเรากลับลงมาช้าๆ เขย่งยืดเปิดส้นเท้า งอเข่าชิดอกค่ะ ดึงสะโพกของเราไปด้านหลัง หายใจเข้าลึกออกยาว ตามองตรงค่ะ เดินเท้าก้าวขึ้นมา ระหว่างฝ่ามือ มือแตะข้อเท้าหรือหน้าแข้ง หายใจเข้าลึก หายใจออกพับลำตัวลงช้าๆ ยืดขาและหลัง ตามองตรงไปด้านหน้า หย่อนเข่าดึงสะโพกด้านหลัง แขนสองข้างหน้าไปหูค่ะ เป็นเก้าอี้อีกครั้งหนึ่ง กระตุกขาตึงและยืดประนมมือของเราไว้ตรงกลางระหว่างอกหายใจออกผ่อนค่ะ มือทั้งสองข้างเท้าสะเอวขยับขาขึ้นลงสบายๆนะคะ คลาย วันนี้เป็นซีรีส์ง่ายๆต่อเนื่องกันนะคะ สามท่าค่ะ ลองค่อยๆทำดูนะคะ ถ้าเราจะเพิ่มอีกนิดนึงก็คือครูโบแนะนำว่าให้ลองค้างท่าให้นานขึ้นนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในใจค่ะ เพื่อเพิ่มนะคะ ความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อของเราในแต่ละท่านะคะทำตามครูโบไปทีละสเต็ปนะคะ เอาสั้นๆ แต่เราทำได้ถูกต้อง เข้าท่าทำวนซีรีส์หนึ่ง ซีรีส์สองนะคะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมาเพิ่มท่าให้อีกนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ลองทำดูนะคะ